วันนี้พ่อใหญ่ก็มาถึงแล้วนะครับ ปั่นจักรยานมาก็มาดูตลาด ยามเย็นของกบินทร์บุรีนะครับ พอเลิกงานแล้ว ชาวแรงงานเมียนมาก็จะมาจับจ่ายซื้อของนะฮะ ซื้อของกันนะครับ หนุ่มหล่อสาวสวยนี่ก็ มาขายสินค้าเช่นเดียวกันนะครับ มีเยอะเลยนะครับ มีทั้งรถ อ่านะครับมีทั้งนู่นเนี่ย เงินกันสดๆเลยนะครับนู่นอีกนะครับ โอ้โหนะครับ อ่านะฮะ ว้าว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 
ร้อยยี่สิบเรียง
อ่านี่นะครับ โอ้โหนะครับ กำลังขายได้ขายดีเลยนะครับ แม่ค้าใหม่ก็เริ่มเข้ามานะครับ อ่านะครับ เริ่มทยอยกันเข้ามานะครับ เนี่ยพ่อใหญ่ก็ นู่นนะครับโรงงานนะฮะก็ เยอะนะครับบ่อทองสามสามอุตสาหกรรม บ่อทองอินดัสทรี อินเตอร์เนชั่นแนล นะครับ ผลงานก็ เริ่มเลิกงานนะพอเลิกงานก็จะ ค่อยๆทยอยเข้ามา มาซื้อของนะครับ โอ้นะครับ